เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะออยก็อยู่ในบรรยากาศของห้องเวิร์กช็อปในช่วงบ่ายนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าน้องๆจะสนุกสนานกันขนาดไหน
นะครับซึ่งได้ทำการเปิดวิชาเลือกเสรีนะครับซึ่งเป็นวิชาที่ เปิดใหม่แล้วอยากจะให้
เพราะต้องบอกว่าในช่วงบ่ายนี้นะคะ
คณะอื่นได้ลอง
น้องๆจะต้องออกมาแสดงความสามารถเดี๋ยวเราไปแอบดูน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เราจะมารู้กันชื่อวิชา แล้วคนที่นั่งอยู่นี้เขาเป็นใครครับ เป็นนักศึกษา
นักศึกษาเป๊ะเลย
นักศึกษาเลย
อย่างเงี้ยเนี่ยคือข้อดีต่างๆเราก็ให้มหาลัยของเราสามคนเนี้ยเป็นแบบมีข้อดี แบบมีความโดดเด่นทางด้านสามคณะที่เราเป็นก็ออกมา
ถึง 20 ข้อแล้วชูมือขึ้นส่งเสียง ตรงไหนเสร็จแล้วชูมือขึ้นส่งเสียง ส่งเสียง
จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เข้มข้นสนุกสนานเหมือนเดิมเลย และใครที่ยังไม่ได้โหวตนะคะ รีบๆโหวตกันเข้ามาค่ะโหวตให้คนที่คุณรักคนที่คุณชอบนะคะ เข้ามาได้ที่ www.dentajoy.com ค่ะ และสำหรับคุณผู้โหวตนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รุ้นรางวัลกับโปรแกรมฟอกสีฟัน มูลค่า 7,500 บาท ซึ่งเราจะแจกกันอาทิตย์ละ 2 รางวัลด้วยกันนะคะ อย่าลืมรีบๆโหวตกันเข้ามาค่ะ และติดตามกิจกรรมในครั้งถัดไปกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ